สวัสดีครับผม กลับมาพบกับช่อง ป๊อกกี้หนึ่งเก้าแปดศูนย์ Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ สินเชื่อเงินด่วน GCL Money นะครับ เป็นสินเชื่อเงินด่วน อนุมัติง่ายผ่านไวนะครับ เป็นบริการเงินด่วน ด้านการเงิน สำหรับทุกอาชีพ ที่มีธุรกิจส่วนตัว หรือมีหน้าร้าน ชัดเจนนะครับ อนุมัติง่าย ไม่ต้องมีคนค้ำนะครับ ก็คือ ทำงานอิสระนะครับ มีค้าขายพวก ขายก๋วยเตี๋ยวขายข้าวมันไก่หรือว่าเปิดอู่ซ่อมรถ เปิด ขายรถอะไรมือสองนะครับ รถยนต์มือสองว่าจะไม่ว่าจะเป็นมอไซค์รถยนต์ ประมาณนี้นะครับ ต้องมีหน้าร้านต้องมีที่อยู่ชัดเจนนะครับ ถ้าท่านผู้ชมสนใจก็ติดต่อ ได้ในเพจของเขาในนะครับ พิมพ์ไปเลยว่า GCL Money หรือว่าแอดไลน์ไปเลยนะครับ เป็นสินเชื่อ เอส เอ็ม อี สินเชื่อเงินเงินด่วน อนุมัติไว เอกสารน้อย ไม่เช็คเครดิตบูโรนะครับ เป็นเงินทุนหมุนเวียนเสริมสภาพคล่องในธุรกิจ ส่งเสริมการลงทุนให้กิจการของท่านนะครับ ราบรื่นและ ไม่พลาดโอกาสสำคัญทางธุรกิจนะครับ เป็นสินเชื่อถูกกฎหมายนะครับ สามารถสอบถามเข้าไปในเพจ ในไลน์เขาเลยนะครับ สินเชื่อตัวนี้ ในเพจของเขาก็มีคนติดตามประมาณ หนึ่งพัน สองร้อย คน นะครับ เป็นสินเชื่อ ธุรกิจรายย่อยธุรกิจส่วนตัว นะครับ แต่ท่านผู้ชมก็ ผมก็ต้องขอออกตัวไว้ก่อนว่าถ้าให้ถ้ามีการโอนก่อนหรือว่า มีการ มีค่าใช้จ่ายในการ ทำสัญญาท่านผู้ชมอย่าไปกู้นะครับผิดกฎหมาย ผมต้องขอออกตัวไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าในเพจต่างๆใน ส่วนมากจะให้โอนก่อนแล้วก็ มีค่าทำสัญญาเอกสารนู่นนั่นนู่นนี่นั่น ก็คือติดต่อไปหาเขาเลยครับถ้ามีให้โอนก่อนท่านผู้ชมไม่ต้องโอน ย้ำนะครับ สินเชื่อตัวนี้เป็นสินเชื่อตัวใหม่ GCL Money ลองศึกษาดูก่อนนะครับไม่จำเป็นต้องเชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าข้อมูลผมก็ยังไม่ชัดเจนเพราะว่าผมดูจากคอมเมนต์ในเพจของเขาไม่ไม่ค่อยมีนะครับ นี่นะครับเห็นแต่เขาแชร์ ถ้าท่านผู้ชม ต้องตรวจสอบดูก่อน นะครับเพราะว่าสินเชื่อพวกนี้นะ มันเป็นสินเชื่อในเพจนะครับซึ่งใน Google ใน ใน YouTube ไม่ค่อยมีนะครับ ช่องผมเป็นช่องแรกที่เอามาทำนะครับท่านผู้ชมก็ใช้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิป ต่อๆไปด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม